สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็ได้นำภาพเก่าๆของประเทศไทยมาให้ได้ชมกันอีกแล้วนะครับ บางภาพก็มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี ซึ่งจะทำให้เราเห็นถึงบรรยากาศในยุคสมัยนั้น ก่อนจะไปชมผมฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ไปชมกันเลย
กองทัพสยามขณะปราบจีนฮ่อ พ.ศ. สองสี่หนึ่งแปด พระบรมมหาราชวังในสมัยรัชกาลที่ห้า พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ถนนสาทรในสมัยรัชกาลที่ห้า พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ถนนพหลโยธินมุ่งหน้าสู่สนามบินดอนเมือง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม มุมสูงของพระบรมมหาราชวังและพื้นที่รอบๆ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบแปด ถนนสุขุมวิท พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ถนนราชดำเนิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม
นักโทษในจังหวัดน่านกำลังฟังเทศน์ก่อนถูกประหาร พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบสาม คลองรังสิต ปทุมธานี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ทุ่งรังสิต จังหวัดปทุมธานี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ตลาดบางลี่ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม น้ำท่วมที่ว่าการอำเภอเสนา จังหวัดอยุธยา พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ รถโดยสารในอำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ การแต่งกายของชาวบ้านในจังหวัดมุกดาหาร พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม หน่วยพยาบาลในสมัยรัชกาลที่เจ็ด พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ด้านหน้าของสถานีหัวลำโพง พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ภาพถ่ายฝีพระหัตถ์รัชกาลที่ ห้า เป็นภาพที่ราษฎรพายเรือมารอรับเสด็จ ณ วัดไลเมืองลพบุรีในปี พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า พระที่นั่งอนันตสมาคม ถ่ายจากสวนดุสิต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมาชิกเริ่มแรกของกองเสือป่า วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ขณะบูรณปฏิสังขรณ์เมื่อปี พศสองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ถนนเจริญกรุงตัดกับถนนมหาชัย เชิงสะพานดำรงสถิตในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เรือกลไฟสี่เสา เอส เอส เบอร์มา ขณะจอดเทียบท่า ณ บางกอก พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า จากสยามไปทวีปยุโรป และถ้าเราสังเกตดีๆ เราจะเห็นเด็กน้อยสองคนถือธงสยาม ทหารลำเลียงสัมภาระในกระบวนเสด็จประพาสชายทะเลตะวันตก ภาพถ่ายในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ศาลาเฉลิมกรุงบริเวณแยกถนนตรีเพชร ตัดกับถนนเจริญกรุง เมื่อเปิดให้บริการแล้ว ภาพถ่ายเมื่อปี พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก คนจีนหาบของขาย หมวกที่ใส่เรียกว่าหมวกกุยเล้ย บ้านไม้ช่วงสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รถรางสายรอบเมือง หรือรถรางสายแดง บริเวณบางลำพูที่แยกถนนจักรพงษ์ตัดกับถนนพระสุเมรุ เชิงสะพานนรรัตน์สถาน แม่น้ำเจ้าพระยามองเห็นพระปรางค์วัดอรุณราชวรารามทางฝั่งธนบุรี ฝั่งซ้ายของแม่น้ำมีเรือสินค้าทอดสมออยู่ การขนส่งพัสดุไปรษณีย์ที่ที่ทำการไปรษณีย์โทรเลขที่ ห้า รองเมือง ซึ่งสร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ในบริเวณสถานีกรุงเทพหรือสถานีรถไฟหัวลำโพง ท่าเรือย่านราชวงศ์มองเห็นยอดเจดีย์วัดประยุรวงศาวาสที่ฝั่งตรงข้าม ห้างยอรออันเดร ก่อตั้งเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ณ สีกั๊กพระยาศรี รับสิ่งของต่างๆจากต่างประเทศรวมถึงเครื่องประดับ เพชรพลอย และเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ ยี่ห้อโอเปิลและวันเดอเรอร์ ด้านหน้าของโรงพยาบาลคนเสียจริต ซึ่งปัจจุบันคือสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงถือกล้องถ่ายรูปประทับนั่งร่วมกับพระราชโอรสและพระบรมวงศานุวงศ์ ณ พระราชวังบางปะอิน พระสงฆ์รับบาตรจากชาวบ้าน วัดอรุณราชวราราม ไม่ระบุปี พ.ศ. น้ำท่วมครั้งใหญ่ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า สมัยสงครามมหาเอเชียบูรพา น้ำท่วมครั้งใหญ่ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ถนนราชดำเนิน เรือนแพช่วงปลายรัชกาลที่เจ็ดถึงต้นรัชกาลที่แปด รังสิตคลองสิบสาม อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ วัดชนะสงคราม ภาพถ่ายสมัยรัชกาลที่ห้า บริเวณหน้าวัดมีรถรางวิ่งบนถนนจักรพงษ์ ภาพถ่ายสมัยรัชกาลที่ห้า โดยร้านโรเบิร์ตเลน คลองคูเมืองเดิม หน้าวัดราชบพิตร วิถีชีวิตริมคลองมหานาค วัดสระเกศ สะพานพุทธ สมัยรัชกาลที่เจ็ด สามล้อลากในกรุงเทพ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเมื่อครั้งสร้างเสร็จใหม่ๆ กรุงเทพ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ยานพาหนะที่นิยมคือรถม้าและรถลาก บ้านเรือในแม่น้ำเจ้าพระยากรุงเทพ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด บาร์เหล้าในกรุงเทพสมัยรัชกาลที่เจ็ด
หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ